ณ วัดเล็กๆแห่งหนึ่งในหมู่บ้านสงบเงียบ ทุกวันพระวัดจะเต็มไปด้วยเสียงเจ้ยแจ้วของญาติโยมที่เดินทางมาทำบุญถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์เช้าวันพระวันหนึ่ง ญาติโยมมากมายต่างเตรียมกับข้าวปลาอาหารอย่างดี ทั้งแกงเขียวหวาน น้ำพริก ปลาทอด และขนมหวานหลากชนิด เมื่อวางเรียงรายรอถวายพระ เมื่อถึงเวลาฉัน พระภิกษุสงฆ์ทุกรูปต่างรับอาหารแล้วนั่งฉันอย่างสงบ ขณะเดียวกัน ก็มีญาติโยมกลุ่มหนึ่งนั่งรออยู่ห่างๆ อย่างใจจดใจจ่อ พวกเขาไม่ได้มาทำบุญหรือถวายของ หากแต่รอของที่เหลือจากพระชั้น หลังจากพระชั้นเสร็จ และมีของเหลือในบาตรหรือถาด ก็จะถูกนำมาไว้ในภาชนะรวม ญาติโยมกลุ่มนั้นก็รีบกรูเข้าไปทันที บางคนคว้าแกงก่อน บางคนแย่งไก่ทอด บางคนถึงกับยื้อห่อข้าวกันกลางศาลา ทำเอาบรรยากาศที่ควรสงบกลายเป็นวุ่นวาย ของพันนี้ใครมาก่อนได้ก่อนนะ หญิงคนหนึ่งตะโกน ฉันมารอตั้งแต่เช้ามืด ยังจะมาแย่งกันอีกเหรอ อีกคนสวนกลับ พระอาวุโสรูปหนึ่งมองเห็นเหตุการณ์ จึงลุกขึ้นเดินมาหาแล้วกล่าวด้วยเมตตา โยมทั้งหลาย การทำบุญคือการให้ด้วยใจสงบ ไม่ใช่การรอรับเพื่อแย่งกัน ของที่เหลือจากพระไม่ใช่สิ่งที่ควรช่วงชิง แต่หากใครลำบากจริง ทางวัดก็ยินดีแบ่งปันอย่างเป็นธรรม ขอให้โยมรู้ไว้ว่า ผู้ให้ย่อมเป็นสุขกว่าผู้แย่ง ญาติโยมหลายคนที่ได้ยิน ต่างนิ่งเงียบลง บางคนเริ่มรู้สึกละอาย บางคนพนมมือขอขมาพระ แล้วแยกย้ายกลับบ้านโดยไม่ลืมห่อกับข้าวที่ตนคว้ามา วันพระครั้งถัดไป กลุ่มเดิมกลับมาอีก แต่ครั้งนี้พวกเขานำกับข้าวมาด้วยเพื่อร่วมทำบุญ แม้ไม่มาก แต่เป็นของที่ทำด้วยใจ คติสอนใจ บุญแท้ไม่ใช่แค่การรอรับของเหลือ แต่คือการให้ด้วยใจ ไม่หวังผลตอบแทน